สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรมีของมาหนึ่งชิ้น แล้วก็ลืมแล้วด้วยว่าคืออะไรนะคะ เราต้องทำถ่ายคลิปไว้เพื่อเป็นหลักฐาน ลืมแล้วนะคะว่ามันคืออะไร อ๋อ มันคือต้นไม้ นี่มันคือต้นไม้แล้วก็แพ็คมานี่นะคะ แพ็คมาใช้ได้เลยนะคะ จนลืมไปแล้วค่ะว่าเราสั่ง มันคือต้นพลูงาช้างนะคะ เดี๋ยวเราแกะออกมาก่อน ก็จริงๆแล้วอะต้นไม้มันอะไม่กี่บาทหรอก แต่ว่าค่าส่งมันแพงกว่า แพงกว่าต้นไม้อีก
ต้นเล็ก
เราสั่งต้นเล็กมาต้องมาเลี้ยงเอา
ต้องมาประคับประคอง
<laughs> นี่เขาแพ็คมาอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม ก็สภาพต้นไม้ก็ยังสดใสอยู่นะคะ คือไม่ไม่คอตกคอพับนะคะ คุณผู้ชมก็ถือว่าโอเคเขาก็แพ็คมาใช้ได้นะคะ คุณผู้ชม อ่ะ นี่พลูงาช้างยังเป็นเบบีอยู่เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราต้องมาเลี้ยงเอา
ส่ง ส่งมาทั้งกระถางเลย
ส่งมาทั้งกระถางแต่เป็นกระถางเล็กนะคะคุณผู้ชม กระถางเล็กๆ และเราก็ต้องมาเลี้ยงต่อเอานะคะ
ใช้กระถางเล็กรอน้ำ เดี๋ยวไปใส่ปุ๋ยสูตรสิบหกเข้าไป เดี๋ยวก็โต
อ่ะนี่
เพราะว่าเขามีชีวิต
นี่ <laughs> เขาก็แพ็คมาดีอยู่นะคะคุณผู้ชม
แน่นแน่นหนาถาวร
<laughs> อ่า มันเป็นขุยมะพร้าวค่ะคุณผู้ชม นี่น้องน่ารักไหมอ่ะ น่ารักเลย พลูงาช้าง ต้นนั้นเหมือนจะเป็นสิบห้าบาท หรือ หรือยี่สิบห้าบาทอะแต่ค่าส่งรวมแล้วเนี่ย มันเจ็ดสิบเก้าบาทอะคุณผู้ชม <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะถูกหรือแพงเลย แต่ถ้าเกิดเจอข้างนอกซื้อได้ก็ซื้อเลย มันดิมันมันไม่ต้องเสียค่าส่ง แต่ถ้าเกิดซื้ออย่างเงี้ยมันเสียค่าส่ง ค่าของไม่แพง ค่าส่งแพงกว่าค่าต้นไม้อีกเนี่ย
<laughs> ข้างนอกแพงกว่า
โอเคค่ะคุณผู้ชมก็ขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมที่เข้ามา unbox ด้วยกันนะคะ เป็นพยานในการแกะสินเอ่อแกะกล่องสินค้าต้นไม้ต้นนี้ให้ด้วยกันนะคะไว้
ต้นไม้ออนไลน์
ต้นไม้ออนไลน์เราสั่งมาจากค่าย S นะคะ ค่าย S โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ
เอสพลาซ่า ขอบคุณมาก